โอเคฮะวันนี้เราฟังเรื่องเล่าพี่เขามาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพระพี่เขาดีกว่าพระพี่เขานะครับก็จะเป็นมีหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็มีเกจิทั่วไปมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมอันนี้ผมแจ้งพี่ตรงๆได้เนาะ
ครับครับได้
โอเคครับอันนี้คือยังไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นพระชุดเดียวกันรายละเอียดใกล้เคียงกันเลยหน้าองค์พระก็จะเพี้ยนอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพระหลวงปู่โต๊ะใช่ไหมครับหน้าเขาจะเพี้ยนๆหน่อยนะฮะซึ่งจริงๆอ่ะหน้าเขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเทียบตัวตัดให้ดูแล้วกันเนาะอันเนี้ยพระชุดเนี้ยเมื่อกี้ผมจะเอาตัวตัดไปเทียบให้ดูนะครับถ้าดูจริงๆนะถ้าสังเกตดีๆนะครับร่องรอยตัวตัดพวกเนี้ยมันจะเป็นการตัดแบบคมๆเลยนะตัดแบบทีเดียวขาดนะครับอย่างเงี้ยถ้าตัดอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการตัดในยุคใหม่นะฮะแล้วก็พระเนี่ยอาจจะไปทำผิวหรือว่าไปทำให้มันผิวมันเก่าที่สนใจมันมีองค์นี้พี่อันนี้ซื้อได้องค์นี้มันจะเป็นในนี่ฮะเป็นเหรียญหันข้างครับออกวัดศิลขันธ์นะฮะปี2523องค์นี้มันจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพระองค์นี้นะครับผมขายอยู่ 3,900 ผมซื้อพี่ 3,000 ผมออกบัตรอีก700เท่ากับว่าผมได้ไม่เยอะละพี่โอเคไหม
โอเค
โอเคนะพี่เนาะก็ไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยพี่เขาเช่าด้วยโอเคฮะผมซื้อพี่เขาองค์นึงเนาะอย่างอื่นไม่ได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่ดูที่ผมมองว่าผมเช่าได้แล้วกันบางอย่างถ้ามันไม่ได้ก็แจ้งพี่ตรงๆนะฮะไม่โกรธนะพี่นะ
ไม่ก่อน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะมีอีกองค์นึงครับเหมือนพี่เขาสะกิดผมนะฮะพ่อสุดครับเอาแกะดูหน่อยเท่าไหร่อะพี่
ไม่รู้ราคาเลย
อันนี้เป็นเสือกลัดเนอะออกวัดลวกนะครับต้องดูราคาพี่จะปล่อยเท่าไหร่ฮะผมขาย 2,000 หน่อยๆผมจะซื้อพี่ได้ประมาณ 1,500 เนาะก็จะได้จบพี่เร็วๆแล้วกันโอเคฮะก็ซื้อไป2องค์นะฮะ